กิจกรรม ภาษาฟังเพลินกับคณิตแสนสนุก วิธีการประเมิน หนึ่ง ให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปเด็กๆท่องคำคล้องจองตามครู สอง ให้เด็กๆชี้บอกคำว่าข้าวที่มีอยู่ในคำคล้องจอง สาม ให้เด็กๆบอกจำนวนภาพใดที่มีจำนวนเท่ากัน
มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูหนึ่งนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็น แม่วัว มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสองนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็น กระต่าย มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสามนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็น แมวเมียว มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสี่นิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็น ช้าง มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูห้านิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็น ดอกบัว สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูผึ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูผึ้งมีกิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆเรียนรู้อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะคะ ว่าวันนี้ครูผึ้งมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆดูบ้าง ไปเลยค่ะ
จำนวนที่เท่ากัน ไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ จำนวนนับจำให้ดีเรามานับหนึ่งถึงสิบลันลันลาลองนับดูมาเรามานับพร้อมพร้อมกันหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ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 
เด็กๆคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องจำนวนที่เท่ากันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนให้เด็กๆนับเมล็ดข้าวก่อนนะคะว่ามีทั้งหมดกี่เมล็ดนับเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะใครที่นับถูกต้องนะคะ คำตอบคือสิบใช่ไหมคะเด็กๆดูเลขข้างบนเลยค่ะใช่เลขสิบหรือเปล่า เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะคะว่าจำนวนที่เท่ากันคืออะไรไปเลยค่ะ เด็กๆดูเลยนะคะจำนวนที่เท่ากันคือ จำนวนที่สามารถจับคู่กันได้พอดีนะคะไม่มีรูปภาพเหลืออยู่นะคะเด็กๆสังเกตฝั่งที่เป็นต้นข้าวนะคะกับฝั่งที่เป็นรั้วนะคะมีจำนวนเมล็ดข้าวเท่ากันหรือไม่เท่ากันเด็กๆตอบครูผึ้งเลยค่ะ เท่ากันเก่งมากๆเลยค่ะมีจำนวนเท่าไหร่คะ เมล็ดข้าวฝั่งต้นข้าวมีเท่าไหร่คะ หนึ่งเมล็ดข้าวฝั่งรั้วมีเท่าไหร่คะ หนึ่งแล้วเลขข้างบนเป็นเลขอะไรคะ เลขหนึ่งเท่ากันไหมคะ เท่ากัน วิธีการตรวจสอบนะคะว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากันให้เด็กๆนะคะใช้นิ้วลากเส้นจับคู่เลยค่ะ ลองจับคู่ดูค่ะว่า มีภาพเมล็ดข้าวเหลืออยู่หรือไม่ ถ้าไม่มีแสดงว่าเท่ากันนะคะ จับคู่กันได้พอดีไม่มีภาพเหลือ ลองทำเลยค่ะ เก่งมากๆค่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อที่สองกันนะคะ อ่าต่อไปข้อที่สองนะคะเด็กๆทำเองเลยค่ะใช้วิธีที่ครูผึ้งบอกไปนะคะว่าทำยังไงถึงจะรู้ว่า ภาพเมล็ดข้าวสองฝั่งนี้เท่ากันหรือไม่ อ้าวเด็กๆลองนับดูนะคะ เมล็ดข้าวฝั่งต้นข้าวลองนับสิคะว่าได้เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สองใช่ไหมคะต่อไปฝั่งรั้วค่ะเด็กๆลองนับสิคะว่าได้เมล็ดข้าวเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สองใช่ไหมคะแล้วเด็กๆสังเกตตัวเลขข้างบนเลยค่ะว่าเป็นเลขอะไรคะ เลขสองเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยไหมคะ เหมือนกันแสดงว่าภาพนี้ทำไมกันคะ เท่ากันใช่ไหมคะเด็กๆลองใช้นิ้วมือลากจับคู่สิคะว่ามีภาพเมล็ดข้าวเหลืออยู่หรือไม่ อ้าวมีภาพเหลือไหมคะ ไม่มีถูกต้องค่ะแสดงว่าสองภาพนี้เท่ากันนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะเราไปดูข้อที่สามกันค่ะ อ่าต่อไปข้อที่สามนะคะครูพึ่งไม่บอกแล้วนะคะให้เด็กๆฝึกนับจำนวนเมล็ดข้าวทั้งสองฝั่งดูนะคะถ้าได้จำนวนเท่ากัน แล้วลองจับคู่ดูค่ะว่ามีเมล็ดข้าวเหลืออยู่ไหม ข้อนี้ตอบเท่ากันหรือไม่เท่ากันเด็กๆเป็นคนตอบเองนะคะแล้วเดี๋ยวครูพึ่งจะมาฟังในคลิปเอง ต่อไปเราไปดูข้อที่สี่กันค่ะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ เด็กๆนับจำนวนเมล็ดข้าวฝั่งต้นข้าวนะคะและนับเมล็ดข้าวฝั่งรั้วนะคะว่ามีจำนวนเท่ากันหรือไม่ นับเสร็จแล้วนะคะเด็กๆลองใช้นิ้วมือลากเส้นจับคู่ดูค่ะว่าภาพเมล็ดข้าวทั้งสองฝั่งมีภาพไหนเหลือหรือไม่ ถ้าไม่เหลือแสดงว่าเท่ากัน ตอบคำถามแล้วส่งมาให้ครูผึ้งดูด้วยนะคะ ไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อที่ห้านะคะ เด็กๆนะคะ นับเมล็ดข้าวที่อยู่ฝั่งต้นข้าวและเมล็ดข้าวที่อยู่ฝั่งรั้วนะคะ ว่ามีจำนวนเท่ากันหรือไม่ แล้วเด็กๆนะคะ ลองใช้นิ้วมือ โยงเส้นนะคะ จับคู่นะคะ ว่ามีภาพเมล็ดข้าวเหลืออยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดไม่มีเมล็ดข้าวเหลืออยู่ แสดงว่าเป็นจำนวนที่เท่ากันนะคะ เด็กๆบอกครูผึ้งด้วยนะคะ ว่าสองฝั่งมีจำนวนเท่าไหร่นะคะ บอกชื่อตัวเลขให้ครูผึ้งฟังด้วย เอาละค่ะ เดี๋ยวไปดูข้อสุดท้ายกันค่ะ เอาละค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ดูตัวเลขก่อนเลยค่ะ ตัวเลขเหมือนหรือว่าไม่เหมือนกัน แล้วจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ลองนับจำนวนเมล็ดข้าวที่อยู่ฝั่งต้นข้าวนะคะ และเมล็ดข้าวที่อยู่ฝั่งรั้วนะคะ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ อ้าว ทีนี้เด็กๆลองใช้นิ้วลากเส้นจับคู่กันสิคะ ว่ามีภาพเมล็ดข้าวเหลืออยู่หรือเปล่า เอ๊ะ สงสัยใช่ไหม ว่าทำไมจับคู่แล้วมีเมล็ดข้าวเหลืออยู่ ถูกต้องแล้วค่ะ ใครที่ทำถูกนะคะ ก็จะทราบว่าเมล็ดข้าวที่เหลืออยู่เนี่ย แสดงว่ามีจำนวนไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเท่ากันเมล็ดข้าวจะต้องพอดีกันไม่มีเศษเหลือนะคะ แต่อันนี้มีเหลือหนึ่งเมล็ด แสดงว่าภาพสองฝั่งนี้ไม่เท่ากันนะคะ ใครตอบถูกเก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆคะ เป็นยังไงคะ เรื่องจำนวนที่เท่ากัน สนุกไหมเอ่ย ใครตอบถูกบ้าง เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่อง ภาษาไทยกันค่ะ วันนี้ครูผึ้งมี คำคล้องจอง ข้าว อ้าว เดี๋ยวเด็กๆมาฟังกันนะคะ คำคล้องจองข้าว มีอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ
ข้าว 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 น้องรู้จัก ข้าว หรือเปล่า เมล็ด ข้าว มีสั้นมียาว ข้าว สาร ข้าว ขาว ข้าว กล้องดำ ทำอาหารได้หลายอย่างเอ่ย เด็กๆท่องคำคล้องจองตามครูผึ้งเลยนะคะ เรามาใส่ทำนองกันนะคะ ข้าว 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 น้องรู้จักข้าวหรือเปล่า เมล็ดข้าวมีสั้นมียาว ข้าวสารข้าวขาว ข้าวกล่องดำ ข้าวสารข้าวขาว ข้าวกล่องดำ ทำอาหารได้หลายอย่างเอ่ย ข้าว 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 น้องรู้จักข้าวหรือเปล่า เมล็ดข้าวมีสั้นมียาว ข้าวสารข้าวขาว ข้าวกล่องดำ ข้าวสารข้าวขาว ข้าวกล่องดำ ทำอาหารได้หลายอย่างเอ่ย ต่อไปตาเด็กๆร้องแล้วนะคะ เด็กๆร้องตามครูผึ้งเลย ใส่ทำนองปรบมือให้เป็นจังหวะด้วยนะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกม ข้าวอยู่ไหนนะ ถ้าพร้อมแล้ว เตรียมตัวไปเลย ให้เด็กๆนะคะ ชี้ว่าคำว่าข้าวอยู่ตรงไหนบ้าง พร้อมกับนับจำนวนคำว่าข้าวด้วยนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่คำ อย่าลืมถ่ายคลิปส่งมาให้ครูผึ้งดูด้วยนะคะ เริ่มชี้ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดนะคะ แล้วเปิดหน้าที่ ห้าสิบหก นะคะ เด็กๆจะเห็นเมล็ดข้าวนะคะ วันนี้ครูผึ้งให้เด็กๆทำ นับจำนวนเมล็ดข้าว และโยงเส้นจับคู่เมล็ดข้าวที่มีจำนวนเท่ากัน เด็กๆหาเลยค่ะ แล้วโยงเส้นลากตามเลยนะคะ เด็กๆเก่งแล้ว เรียนกับครูผึ้งมาแล้ว ต้องรู้แล้วว่ามีจำนวนไหนบ้างที่มีจำนวนเท่ากัน ภาพไหนโยงเส้นไปหาเลยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ ครูผึ้งก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายคลิป ส่งภาพ การนับจำนวน แล้วก็การท่องคำคล้องจองมาให้ครูผึ้งฟังบ้างนะคะ วันนี้บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย